โห
<laughs> ค่ะ
ครับพร้อมครับ5 4 3 2ไป
อ่ะ
ค่ะ
ตอน
เบลค่ะกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
นี้
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมC-vitt นะคะห่วงใยคนไทยการ์ดไม่ตกค่ะก็ทางC-vittนะคะได้นำC-vittมาแจกคนชาวกรุงเทพนะคะแล้วก็เป็นจำนวน1ล้านขวดค่ะก็เดี๋ยวจะแจก บุคลากรต่างๆแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยค่ะวันนี้ก็เป็นงานปล่อยรถคาราวานนะคะแล้วก็ยังไงก็รอรับตามจุดสำคัญต่างๆได้เลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกจุดศูนย์กลางในการเผยตัวเป็นที่นี่อะครับ
ก็คือเป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะคือมันก็เหมือนเป็นแบบ center ของกรุงเทพอะค่ะก็อยากจะแบบเอาไปแจกให้แบบคนกรุงเทพทั่วๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
อันนี้เป็นการเพิ่มวิตามินเพิ่มพลังให้ในช่วงนี้หรืออะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็C-vittเป็นเครื่องดื่มวิตามินซีที่มีวิตามินซี200%ค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนขายดีอันดับหนึ่งเราก็เลยแบบเหมือนอยากจะดูแลแล้วก็ตอบแทนคนไทยด้วยที่สนับสนุนC-vittมาตลอดค่ะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพดีๆด้วยค่ะ
นอกจากจะได้ความสดชื่นแล้วเห็นจะมีการแจกแมสให้กับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีมาสก์ด้วยที่มันจะเป็นมาสก์ผ้าที่แบบสามารถซักแล้วก็ใช้ซ้ำได้อย่างนี้ค่ะ
อ่ะฝาก
ฝากสำหรับคนที่สนใจจะไปรับ
แฟน
EC หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับC-vittนะคะจะมีแจกตามจุดสำคัญต่างๆค่ะก็อาจจะเป็น รถไฟฟ้าหรือว่าจุดสำคัญต่างๆโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะยังไงก็น้องๆก็จะได้C-vittกันแบบทั่วหน้าค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะใครไม่ได้รับก็
อ่า
อุดหนุนได้ค่ะ
ๆเบลเองไม่ได้ออกงานมาพักนึงเลยไหมคะหรือยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็เพิ่งออกไปค่ะ ก็ไม่นานไม่นานมากไม่นานมาก <laughs>
อย่างล่าสุด
เป็นไงบ้างคะแบบช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็น new normal จริงๆอะค่ะคือทุกคนเชื่อว่าแบบเราต้องปรับตัวกันอย่างครั้งใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังแบบดีใจที่ยังได้มีโอกาสแบบมาเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดโควิดมันกลับมาอีกแล้วค่ะเบล
ค่ะ
เรากังวลไหมว่าเอ้ยเหมือนเพิ่ง
งานกำลังจะมา
ได้ทำงาน
ค่ะเบลเชื่อว่าทุกๆคนก็แบบเหมือนเราก็ยังต้องป้องกันตัวเองอยู่เหมือนชื่องานกะต้องไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยค่ะ
ครับแล้วสำหรับเราปรับตัวเข้ากับแบบการแบบสัมภาษณ์แบบ New normal อะไรอย่างงี้ได้หรือยังครับ
อันนี้ครั้งแรกที่ได้นั่งเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากปกติแบบได้ยืน
เหมือนแถลงข่าวใหญ่โตไหม
ใช่ใช่ใช่ก็แบบอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงความใกล้ชิดมันอาจจะห่างไปแต่ว่าความห่วงใยไม่เคยหายไปไหนนะคะ <laughs> ผมมาทำไม
ช่วงที่ผ่านมาเราจะมีเวลาว่างนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลยได้ไปเที่ยวกันมาทริปปีนเขาทะเลอย่างเงี้ยคะ
อ๋อ <laughs> งงมากไปทะเลมีแต่รูปเขา <laughs> ก็คือแบบละครคืนคิวกระทันหันค่ะเบลก็เลยแบบเหมือนจองตั๋วปุบปับมาไม่ได้มีการ plan กันอะไรทั้งสิ้นค่ะคือเบลก็แบบเหมือนขนเสื้อผ้าไปเตรียมพร้อมสำหรับไม่รู้ว่าจะไปในรูปแบบไหนก็เลย ได้ทำอะไรที่หลากหลายมากก็แบบเป็นการเปิดโลกเหมือนกันค่ะก็ไม่เคยแบบเที่ยวแบบนี้แบบ adventure มาก่อน
พี่เขาเอาเราไปทรมานไหมคะ
<laughs> คือมันก็เป็นความเหนื่อยกว่าที่คิดแต่พอเราไปถึงจุดหมายเราก็เจอแบบ ทะเลสวยๆเจอวิวสวยๆอย่างเงี้ยมันก็หายเหนื่อยอะค่ะแล้วก็เหนื่อยอีกทีตอนเดินกลับ ค่ะ
เหมือนเราก็เตรียมใจไปประมาณหนึ่งแล้วไหมคะว่าแบบต้องไปปีนเขาไปขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป adventure
ก็อย่าเรียกว่าเตรียมใจเรียกว่าเตรียมตัวดีกว่าค่ะแต่ก็สนุกสนุกแล้วก็ชอบอยู่ค่ะ
ถือว่าติดใจไหมคะ
พี่เวียเขาก็ชมว่าเราแบบเป็นหญิงแกร่ง
<laughs> ก็ไม่เสมอไป <laughs> แต่ก็สนุกดีแล้วก็ขอบคุณร่างกายตัวเองที่นำพาตัวเองไปได้อย่างนี้การออกกำลังกายช่วยได้จริงๆค่ะ
เหมือนแต่การเที่ยวแบบนี้มันเหมือนก็ได้เป็นบททดสอบกับคู่เราไปด้วยอะไรอย่างนี้
ยังไงไหมคะ
ไม่นะคะ <laughs> เป็นบททดสอบกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่าจะแบบไหวไม่ไหวอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่
เหมือนพี่เวียเขาดูแลเราดีไหมคะเวลาไปทริปอะไรแบบนี้
ก
ที่แบบต้องเดินทางลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
็ ค่ะก็หันมาถามตลอดแบบไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบไม่ไหวบอกไหวค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นผจญภัยหนักที่เป็นการออกทริปของเราเป็นทริปแรกเลยไหมครับ
คือที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็พอมีบ้างค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความทั้งทะเลและเขาในวันเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นก็คือแบบมันจะแบกของเตรียมของอะไรไปไม่ได้แบบเอาของเยอะก็เป็นภาระอย่างเงี้ยค่ะแบบปีนเขาเสร็จเอาถอดกันถอดแบบกางเกงเดินป่ามันจะมีซิปให้ถอดไปดำน้ำดำน้ำเสร็จเอาเดินขึ้นเขาอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบหลากหลายนิดนึงค่ะ
เออ อืม สมบุกสมบันไหมครับว่าทริปนี้หรือว่าไงครับมันก็ผ่านพ้นมาได้
ก็พอตอนเย็นก็แบบกินข้าวชิลๆสวยๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบมีหลายมูดในวันเดียวค่ะก็
แต่
เอาอีกไหมคะหรือว่าพอแล้วแบบนี้
ไปได้ไปได้ค่ะ
แต่ขึ้นเขาไปก็มีความโรแมนติกอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะแบบวิวข้างบนลงมาแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็วิวสวยวิวสวยอยู่แล้วค่ะทะเลไทยอ่ะอืม
เหมือนหลังๆพี่เวียก็มี moment หวานเยอะลงแคปชั่นอะไรแบบนี้
ค่ะ
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงคะ
<laughs> ก็ลงแล้วก็ส่งมาแบบอุ๊ยเขินแต่ลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เหมือนเขาหวานขึ้นไหมคะอย่างที่เบลสัมผัสหลัง
คือก็เหมือน คล้ายๆว่าแบบเหมือนรู้จักกันรู้ใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเออ
อืมเหมือนได้มีโอกาสได้มีเวลาได้อาจไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะแบบสนิทกันมากขึ้น
ถือเป็น moment ดีๆไหมคะ
ก็เป็น moment ดีๆค่ะ <laughs> ค่ะ
มี plan ทริปต่อไปหรือยังเอ่ย
ยังไม่มีเลยค่ะตอนนี้แบบก็คือนั่นแหละก็คือว่างแค่นั้นแล้วก็กลับมาทำงานยาวๆแล้วค่ะ
อืม
แม่
ถาม
อ่าถาม
ถาม
Dare to Love หน่อยค่ะยังเหลือคิวถ่ายทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้ถ่าย Dare to Love ไปได้ประมาณแบบ60-70%แล้วอะค่ะก็ตอนนี้ก็แบบ มีเรื่องบทอะไรนิดนึงที่แบบกำลังปรับแก้อยู่ค่ะ
แต่แฟนๆก็ตื่นเต้นเพราะว่ารอดูร้อยเล่ห์มารยาใกล้จะปล่อย teaser แล้วใช่ป่ะ
ใช่เราก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็ถ่ายแบบเสร็จไปสักพักหนึ่งเราก็รอดูเนาะว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงหรือว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกแบบมันแซ่บมากค่ะแล้วก็มีหลายรสมากๆก็อยากจะให้รอติดตามนะคะก็จะ on air ตุลาคมนี้ค่ะ
อ่ะเบลจ้า นาตาล่า
ถามถึงเรื่องราวดราม่านาตาล่าที่แบบว่าแฟนๆแบบว่า
ไม่ได้เข้าชิง
เออทำไมไม่มีชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีชื่อเข้าชิง
องค์กรรม
ค่ะ อันนี้เบลอะไม่รู้ขั้นตอนอะไรเลย ก็แบบจะเห็นแต่ที่คนแท็กมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ เราก็มีชื่อละครมีชื่ออะไรเข้าชิงคือเบลเชื่อว่าการที่เราทำงานกันแบบอย่างเรื่องกรงกรรมอย่างเงี้ยคือมันเป็นทีมอะค่ะมันเป็นแบบกลุ่มนักแสดงคือไม่ใช่คนใดคนหนึ่งอยู่แล้วฉะนั้นคือการที่แบบละครมีชื่อเข้าชิงหรืออะไรก็ตามอันนี้คือแบบมันคือที่สุดแล้วแล้วก็การได้รับผลตอบรับที่ดีจากคนดูอะอันนั้นคือมันเป็นรางวัลของพวกเราทุกคนแล้วอะค่ะ
เราไม่ได้มองว่ามันจะเราเสียโอกาสในการที่จะได้ชิงรางวัลนักแสดงนำหญิง
แฟน
ไม่หรอกค่ะคือตอนที่เราทำงานเราก็แบบให้ใจกับการทำงานมากกว่าให้ใจไปกับแบบเอ้ยรอรางวัลอะไรอย่างเงี้ยอืม
แฟนๆก็แบบเสียดายแทนเพราะว่าเขาก็เห็นว่าเราแบบแสดงได้ดีใน
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เหมือนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ไหมคะเกี่ยวกับรางวัลอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะคือเราคิดว่าแบบคนดูชื่นชอบละครหรือว่าเรื่องของเรตติ้งก็ตามหรือกระแสก็ตามมัน ยังไงแบบคนดูชอบก็คือที่สุดแล้วอะค่ะ
โอเค
อ่ะอย่างแบบมันมีการชี้แจงว่าแบบเหตุที่ไม่มีชื่อเบลเพราะว่าแบบ
ค่ะ
ช่องไม่ได้
ทางช่องไม่ได้เสนออะไรเงี้ยเออแบบ
เกิดการผิดพลาดไป
ตัวเบลแบบเหมือนแบบสงสัยอะไรตรงนี้หรือยังไงไหมคะเออ
ติดใจไหมคะ
เบลไม่ได้ถามทางช่องเลยอะค่ะอืมแต่เบลเชื่อว่ามันไม่ใช่แบบเกิดจากความผิดพลาดหรืออะไรหรอกอืม
ก็คือไม่น้อยใจเนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ซีเรียสที่ไม่ได้รางวัล
ไปลุ้นนำทีม ไปลุ้นแบบว่าละครทั้งหมดยอดเยี่ยม
ใช่ละครทีมอะไรอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่านักแสดงทุกคนก็เต็มที่อะค่ะอืม
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนั่งหรือยืน